จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันหนึ่งคุณตื่นมาแล้วพบว่า ทั้งตึกที่คุณอยู่ ถูกกำแพงลึกลับขังเอาไว้ ไม่มีทางออก ไม่มีแสง ไม่มีสัญญาณ และทุกๆอย่างก็ดูเหมือนจะถูกบางสิ่งที่มองไม่เห็นควบคุมอยู่ สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งกับช่องคนเล่าหนัง และคลิปนี้ผมก็ได้หนังใหม่ของประเทศเยอรมัน มาสปอยให้รับชมกันนะครับ ในชื่อเรื่องว่า Brick กำแพง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้ เดี๋ยวมาติดตามรับชมการสปอยจากผมได้เลยครับ เรื่องราวเปิดฉากที่ชีวิตคู่ของทิมและโอลิเวียที่กำลังเดินทางมาถึงทางตัน โอลิเวียผู้เป็นสถาปนิกปรารถนาที่จะให้ทิมลาออกจากงานโปรแกรมเมอร์ แล้วย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน แต่ทิมยังคงลังเล เพราะเกมที่เขาทุ่มเทพัฒนามานาน ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วคำขอผัดผ่อนของเขากลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายทำให้โอลิเวียประกาศกร้าวว่าจะขอแยกทางในวันรุ่งขึ้น เช้าวันต่อมา โอลิเวียเริ่มเก็บเสื้อผ้า เตรียมจะเดินจากไปจริงๆ แต่ทิมพยายามรั้งไว้ ขอให้เธอทบทวน และให้โอกาสเขาอีกครั้ง ทว่าเมื่อโอลิเวียเปิดประตูห้องกลับพบว่า มีกำแพงปริศนาขวางอยู่ กำแพงอิฐขนาดใหญ่ ไม่รู้ว่ามาจากไหน ขวางแน่นหนา เธอคิดว่าสามีสร้างขึ้น แต่ทิมยืนยันว่าไม่ได้ทำ เมื่อเดินสำรวจรอบห้อง พวกเขาก็พบว่ากำแพงลึกลับนี้ ล้อมรอบทั้งอพาร์ตเมนต์ ไม่มีทางออก ไม่มีแม้แต่แสงสว่างจากภายนอก ทุกหน้าต่าง ถูกอิฐปิดทึบ และที่แปลกกว่านั้น กำแพงนี้ดูไม่เหมือนสิ่งที่มนุษย์สร้าง มันมีชีวิต พวกเขาพยายามทุบ เจาะ หรือทำลาย แต่ไม่มีผลแม้แต่นิดเดียว ที่เลวร้ายกว่านั้นคือ ทุกอย่างถูกตัดขาด ไม่มีน้ำ ไม่มีอาหาร ไม่มีสัญญาณ ไม่มีทางติดต่อโลกภายนอก ในขณะที่ความหวังค่อยๆ จางลง ทิมเริ่มเครียดและขว้างโทรศัพท์ใส่กำแพง แล้วเขาก็สังเกตว่าชิ้นส่วนที่แตกหักของโทรศัพท์ ถูกกำแพงดูดไว้ ราวกับมันมีแรงแม่เหล็กมหาศาล โอลิเวียลองนำช้อนและมีดไปทดสอบกับกำแพง มันก็ดูดเข้าไปเช่นกัน แถมยังมีปฏิกิริยาตอบโต้กลับมา แรงสะท้อนจากกำแพงทำให้ของมีคม พุ่งกลับมาบาดทิม พวกเขาเริ่มขาดแคลนอาหาร น้ำแทบไม่มี พวกเขาต้องพยายามประทังชีวิต แต่แล้วก็มีเสียงทะเลาะกันที่ห้องข้างๆ โอลิเวียรีบตะโกนถามห้องข้างๆว่าได้เจอกำแพงเหมือนกันหรือไม่ แต่ไม่มีใครตอบ เธอจึงตัดสินใจ ใช้สว่านเจาะกำแพง เพื่อพยายามติดต่อกับคนข้างห้อง และเมื่อพวกเขาเปิดทะลุเข้าไปได้ ก็พบหญิงสาวคนหนึ่ง นอนอยู่ข้างโซฟา ทันใดนั้นแฟนของเธอก็โผล่มาและเข้าใจผิด คิดว่าทิมจะมาทำร้ายแฟนเขาจึงบุกเข้าทำร้ายทิมทันที แฟนของหญิงสาวเข้าใจผิดว่าทิมกับโอลิเวียเป็นผู้บุกรุก เขาพุ่งเข้าทำร้ายทิมจนล้ม ก่อนที่โอลิเวียจะรีบห้าม และอธิบายว่าพวกเขาแค่พยายามหาทางออกจากกำแพงปริศนาที่ปิดล้อมพวกเขาทั้งตึก เมื่อสถานการณ์เริ่มสงบ ทั้งสองฝ่ายก็ได้พูดคุยกัน และพบว่าพวกเขาก็ติดอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ถูกกำแพงลึกลับปิดล้อม ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และไม่สามารถติดต่อโลกภายนอกได้เช่นกัน หลังจากนั้นพวกเขาก็ร่วมมือกันสังเกตพฤติกรรมของกำแพง และพบว่ากำแพงนี้ตอบสนองต่อพฤติกรรม หรืออารมณ์ของมนุษย์ มันอาจเปลี่ยนรูป เปลี่ยนตำแหน่ง หรือแสดงปฏิกิริยาเมื่อมีการทะเลาะ ความโกรธ หรือความกลัวเกิดขึ้น ทีมเริ่มสงสัยว่ากำแพงนี้อาจไม่ใช่สิ่งก่อสร้าง แต่มันคือสิ่งมีชีวิต หรืออาจเป็นกลไกทดลองบางอย่าง ที่ควบคุมพวกเขาอยู่ ยิ่งอยู่ที่นี่นาน ความตึงเครียดก็เพิ่มขึ้น โอลิเวียนะครับ เธอทำงานเป็นสถาปนิกนะครับ เธอจึงรู้ว่าตึกที่นี่ถูกสร้างและออกแบบมายังไง เธอวาดรูปแบบของตึกนี่ แล้วคิดว่า พวกเราจะต้องช่วยกันเจาะพื้นลงไปข้างล่างเท่านั้น เพราะว่าอพาร์ตเมนต์นี้มีอยู่ด้วยกัน สี่ ชั้น และชั้นล่างสุดมันก็คืออุโมงค์รถไฟใต้ดิน นี่เป็นทางเดียวที่จะออกไปจากที่นี่
ทิมลงมือใช้ขวานอันใหญ่ทุบพื้นลงไปด้านล่าง และก็รีบห้อยตัวลงมา และเขาก็ได้พบว่ามีตาแก่ที่กำลังป่วย และหลานสาวอยู่ที่นี่ และพวกเขาก็ห่วงห้องนี้มากซะด้วย ตาแก่ใช้ปืนจ่อไปที่ทิม เพื่อไล่เขาให้กลับขึ้นไป เพราะว่ากลัวจะถูกแย่งอาหารและน้ำดื่มที่เหลืออันน้อยนิด สุดท้ายตาแก่ก็ยอมให้พวกเขาลงมา เพราะหลานสาวของเขาได้ขอเอาไว้ เธอได้บอกคุณตาว่า ยังไงคนพวกนี้ก็คือเพื่อนบ้านของเรานะคะ คงไม่เป็นอะไรหรอก ทิมบอกกับตาแก่ว่า เราต้องทุบพื้นเพื่อลงไปชั้นล่างสุด เพราะชั้นล่างเป็นอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดิน และนี่ก็เป็นวิธีเดียว สุดท้ายตาแก่ก็ยอมให้พวกเขาทุบพื้น และจะได้หนีไปด้วยกัน ในระหว่างที่มาวินกำลังทุบพื้นอยู่ ทิมก็ได้เหลือบไปเห็นเครื่องตรวจจับควันที่เหมือนกับว่ามีกล้องแอบติดเอาไว้ที่ห้องนี้และเกือบทั้งตึก นี่มันโรคจิตชัดๆ มาวินบอกกับทุกคนด้วยความโมโห ทิมต้องการคำตอบว่าทำไมคนที่ชื่อฟรีแมนต้องติดกล้องเอาไว้ด้วย เขาต้องแอบดูอะไรกันแน่ หรือกำแพงที่มันเกิดขึ้นคือฝีมือของเขา มาวินทุบกำแพงเพื่อไปยังห้องของคนที่ชื่อว่าฟรีแมน เพื่อถามเรื่องราวแปลกประหลาดที่มันเกิดขึ้น และทิมคิดว่าเขาน่าจะรู้และตอบได้ ทิม มาวินและโอลิเวียเดินเข้าในห้องของคุณฟรีแมน และเขาก็ได้พบศพของคุณฟรีแมนตายอย่างปริศนาและมือทั้งสองข้างก็หายไปด้วย มันช่างน่าแปลกประหลาดมากๆ ใครเอามือของเขาไป มาวินรีบทุบลงไปชั้นล่าง เพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยอีก จนทำให้พวกเขาพลัดตกลงไปข้างล่าง และตากับหลานก็ต้องลงไปด้วยเหมือนกัน หลังจากที่ทิมโอลิเวียและพวกพ้องช่วยกันทุบพื้นห้องลงมา พวกเขาก็ได้เจอกับชายลึกลับคนหนึ่งในชั้นล่าง เขาแนะนำตัวว่ายูริเป็นเจ้าของห้องนี้และอาศัยอยู่กับเพื่อนอีกหนึ่งคน เมื่อได้ยินว่ากลุ่มของทีมตั้งใจจะเจาะลึกลงไปยังชั้นอุโมงค์เพื่อหาทางหนี ยูริกลับเตือนพวกเขาด้วยความจริงอันน่าตกใจว่า พวกคุณรู้ไหม ข้างนอกนั้นมีแต่สารพิษร้ายแรง กำแพงที่คุณเห็นนั่นแหละ มันคือระบบป้องกันที่ปกป้องเราไม่ให้ออกไปเจอกับความตายนั่นเอง ยูริอธิบายว่ากำแพงประหลาดนี้ไม่ใช่สิ่งธรรมดา แต่มันคือเทคโนโลยีล้ำยุคที่ออกแบบมาเพื่อรักษาความปลอดภัยจากโลกภายนอกที่ไม่อาจไว้ใจได้ ในขณะที่โอลิเวียถามหาเพื่อนของยูริอีกคนชื่อว่าทอน ยูริพาเธอไปยังร่างของทอนที่นอนเสียชีวิตอยู่ เขาบอกว่า ทอนน่าจะตายเพราะเครื่องกระตุ้นหัวใจของเขามีปฏิกิริยากับกำแพงนั้น มันฆ่าเขาโดยตรงทันทีที่เขาได้เข้าใกล้มัน แม้ยูริจะพยายามเตือนให้อยู่ต่อ แต่โอลิเวียกลับยืนยันว่าพวกเธอต้องออกไปให้ได้ ในขณะนั้นเองทิมกับมาวินอัพยายามทุบพื้นห้องลงไปชั้นล่างอีกจนสำเร็จ และพบอุโมงค์ที่จะเชื่อมต่อไปยังอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดิน เมื่อเข้าไปถึงชั้นล่างที่สามารถเชื่อมต่อไปยังอุโมงค์รถไฟฟ้าได้ พวกเขาก็คิดว่าน่าจะมีทางออกได้ แต่กลับพบว่าทุกบานทุกห้องทุกประตูก็ยังถูกกำแพงล้อมไว้เหมือนเดิม มาวินเริ่มโมโห เขาแย่งปืนจากคุณตาที่มาด้วยกัน แล้วยิงใส่กำแพงตรงหน้า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือกระสุนสะท้อนกลับ มันพุ่งย้อนมาทางพวกเขา และไปโดนคุณตาเต็มๆ สุดท้ายคุณตาก็เสียชีวิตลงจากน้ำมือของมาวินเอง มาวินทรุดลงทันที เขาโทษตัวเองที่ใจร้อนจนเกินไป จนต้องทำให้คนบริสุทธิ์ต้องตาย น้ำตาไหลด้วยความเสียใจ ผมน่าจะฟัง ผมไม่น่าจะทำแบบนี้เลย ความตึงเครียดกำลังถึงจุดแตก และคำถามที่ยังไม่มีใครตอบคือ แท้ที่จริงแล้วกำแพงนี้เป็นสิ่งที่ปกป้องหรือเป็นคุกที่ขังพวกเขาเอาไว้กันแน่ ทีมเหมือนกำลังคิดอะไรออกว่าก่อนหน้านี้ เขาเคยเห็นแผ่นกระดาษที่อยู่ในห้องของทอน ทีมพยายามค้นหาแผ่นกระดาษที่มันจะสามารถไขปริศนากำแพงนี้ได้ จนพวกเขาได้เห็นแผ่นกระดาษที่ทอนเคยเขียนเอาไว้ว่ากำแพงนี้ต้องมีวงจรหรือปุ่มอะไรที่มันสามารถเปิดได้ พวกเขาช่วยกันหาเผื่อจะได้เจออะไร และนั่นเองทีมกลับรู้สึกว่าห้องนี้มันแปลกๆ ทำไมมันดูเล็กกว่าห้องข้างบนที่พวกเขาเคยลงมา ทีมเดินไปเห็นกำแพงไม้ที่ทำไว้เพื่อปกปิดอะไรบางอย่าง
ส่วนมาวินก็ได้ไปพบเจอกับรีโมทอันนึง และพวกเขาก็คิดว่านี่น่าจะเป็นรีโมทเปิดประตูบานนี้แน่ๆ ภาพตัดมาที่โอลิเวียและเด็กสาวที่กำลังอยู่กับยูริอีกห้อง เด็กสาวคนนี้ได้ไปค้นเจอเอกสารอะไรบางอย่าง และในนั้นก็มีกระดาษแผ่นหนึ่ง เขียนว่าเกี่ยวกับกำแพงปริศนานี่ แล้วก็มีคำว่าโค้ดอยู่ในกระดาษแผ่นนี้ด้วย มันจะต้องเป็นรหัสเปิดกำแพงอันนี้แน่ๆ เด็กสาวพูดกับยูริ แต่ทว่ายูริกลับรู้สึกไม่พอใจที่เธอทั้งสองเหมือนจะเห็นกระดาษที่สามารถไขปริศนากำแพงได้ เขาจึงเตือนเธอทั้งสองด้วยความหวังดีว่าอย่าออกไปเจออะไรข้างนอก พวกเธอไม่รู้หรอกว่าข้างนอกมันน่ากลัวขนาดไหน ภาพตัดมาที่ทีมอีกครั้ง ทีมใช้แป้งโรยไปที่รีโมท และเขาก็ได้เห็นรหัสเป็นรอยนิ้วมืออยู่ ทีมสามารถเปิดประตูห้องลับนี้ได้สำเร็จ ห้องนี้มันคือห้องลับของทรอนที่เอาไว้ส่องห้องอื่นๆ ภายในตึกนี้ และเหมือนกับว่าห้องนี้จะเป็นห้องที่เอาไว้ทำงานอะไรสักอย่าง พวกเขาย้อนดูเทปที่ตอนกำแพงนั่นได้เกิดขึ้น เขาก็ได้เห็นว่ากำแพงนี่มันดูแปลกมาก มันไม่น่าจะเป็นน้ำมือของมนุษย์ เพราะเทคโนโลยีของกำแพงนี่มันล้ำสมัยมาก ทิมย้อนดูเทป และเขาก็เห็นว่าทอนก็กำลังทดลองอะไรบางอย่างกับกำแพงเกี่ยวกับแสงแฟบ และเขาก็คิดว่าทอนน่าจะเปิดกำแพงนี้ได้ และทำไมเขาถึงไม่ไป
และทำไมทอนถึงต้องตาย ภาพตัดมาที่เด็กสาว เธอถูกยูริฆ่าตาย เพราะได้ไปรู้เรื่องกับกระดาษของทอนที่ได้เขียนเอาไว้ ยูริไม่อยากให้ใครออกไปจากที่นี่ และเขาก็เผากระดาษทิ้งทั้งหมด มาวินเดินมาหาเด็กสาวนะครับ เขาจึงได้เห็นว่าเด็กสาวถูกยูริฆ่าตาย เขาบอกว่ากำแพงนี่มีไว้เพื่อปกป้องพวกเราจากสิ่งด้านนอก พวกนายนั่นแหละกำลังทำในสิ่งที่ผิด ฉันคงไม่ยอมให้ใครออกไปจากที่นี่ได้แน่ๆ และทิมก็ได้เห็นเทปย้อนหลังว่าที่จริงแล้วทอนถูกยูริฆ่าตายไปก่อนหน้านี้แล้ว เพราะทอนเหมือนกับว่าจะสามารถถอดรหัสกำแพงได้ ยูริจึงฆ่าเขาซะเพื่อไม่ให้ออกไป หลังจากที่ยูริถูกจับมัดเอาไว้เพื่อสงบสติอารมณ์ ทิมจึงพยายามเค้นถามว่าทางที่จะออกไปจากที่นี่มันทำอย่างไร ยูริจึงตอบว่านี่มันคือสงคราม ข้างนอกเกิดสงครามมีสารพิษและระเบิดหลายๆอย่าง ทอนไม่เชื่อเขา และคิดว่ามันก็แค่เป็นเพราะเหตุระเบิดที่ท่าเรือ จึงทำให้เทคโนโลยีมันรวน จนทำให้กำแพงมันสร้างตัวเองขึ้นมาเพื่อปกป้องคนในเมือง ยูริเนี่ยก็ยังมั่นใจนะครับว่าข้างนอกมีสงคราม ไม่อย่างนั้นกำแพงคงไม่เกิดขึ้นเพื่อมาปกป้อง ความลับค่อยๆ เริ่มเปิดเผย เมื่อพวกเขาได้เห็นว่าทอนกำลังที่จะค้นพบวิธีที่จะออกไป แต่ยูริก็มาฆ่าซะก่อน ทีมได้สานต่องานของทอนที่ได้ทำค้างไว้ เขาใช้ความคิดระดับโปรแกรมเมอร์ สร้างแอปที่ทำต่อจากทอนที่เคยสร้างไว้จนสามารถทำได้สำเร็จ และก็รู้ด้วยว่ามันต้องใช้แสงเพื่อเปิดกำแพงนั่นเอง ทีมใช้มือถือกดรหัสและแสงก็ได้สะท้อนไปที่กำแพง และมันก็เป็นอย่างที่เขาคิด กำแพงมีปฏิกิริยาทันที จากกำแพงที่แข็งอย่างเหล็กกล้า ก็ค่อยๆอ่อนตัวเป็นของเหลว เธอคนนี้คนที่เป็นเมียของนายมาวิน จึงใช้มือล้วงมันเข้าไป เธอรู้สึกว่ากำแพงนี่มันมีชีวิต มันขยับได้ และมันก็กำลังจะดูดเธอ เธอพยายามดึงมือออกก็ไม่สำเร็จ จากมือก็กลายเป็นตัวของเธอที่ถูกดูด สุดท้ายครึ่งท่อนล่างก็ถูกกำแพงดูดเข้าไป และสักพักกำแพงมันก็กลับมาเป็นเหล็กเหมือนเดิม จึงทำให้ตัวของเธอขาดครึ่งท่อนตายทันที ส่วนมาวินก็เห็นว่าเมียตาย และเขาก็เห็นนายยูรินั่งหัวเราะชอบใจ ว่าไม่มีใครสามารถออกไปจากที่นี่ได้ เขาจึงโมโหใช้ปืนจัดการยูริซะ และเขาก็ขอจบชีวิตตายตามเมียเข้าไป ณ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ทิมกับโอลิเวียเท่านั้น พวกเขาทั้งสองนั่งปรึกษาว่าจะออกไปจากที่นี่ยังไง จนทิมคิดแล้วคิดอีกว่าเราอาจจะกดผิด เราต้องลองกดใหม่จากด้านล่างขึ้นด้านบน เขาย้อนกลับไปดูวิดีโอที่ทอนเคยใช้มือถือ เขาจึงได้รู้วิธีกดว่าจะต้องกดอย่างไร ทิมและโอลิเวียศึกษามาอย่างดี และครั้งนี้ก็ไม่น่าจะพลาด แต่ด้วยความโชคดี มันก็ยังมีความโชคร้ายหลงเหลืออยู่ ยูริมันยังไม่ตายนะครับ มันลุกขึ้นมาและมันก็ได้ทำร้ายทิม ส่วนโอลิเวียนั้นเธอก็สามารถเปิดประตูได้สำเร็จ เธอจะเลือกใคร ระหว่างเดินหนีออกไปคนเดียว หรือช่วยทิมจากยูริที่กำลังจะโดนแทงตาย เธอเลือกไม่ไปคนเดียวนะครับ เธอใช้ขวานฟาดไปที่ยูริ สุดท้าย เธอก็สามารถช่วยสามีเธอได้สำเร็จ และสามารถออกไปจากที่นี่ได้ พอพวกเขาได้ออกไปก็ได้เห็นว่า เมืองทั้งเมืองถูกปกคลุมไปด้วยกำแพง แม้กระทั่งบนหลังคาก็ไม่เหลือ นี่มันอะไรกันเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น แล้วพวกคนหายไปไหนกัน หรือว่าพวกเขาก็ยังติดอยู่ในกำแพงนั่น สุดท้ายพวกเขาก็ได้รู้ว่าไม่มีสงครามอะไรทั้งนั้น ต้นเหตุมาจากท่าเรือของบริษัทที่สร้างกำแพงนี่เกิดการระเบิด จึงทำให้เกิดการกระตุ้นระบบความปลอดภัย ที่ล้ำสมัยมันผิดพลาด กำแพงมันทำงานเพื่อรักษาชีวิตของทุกคนนั่นเอง ส่วนจะมีใครสามารถเปิดกำแพงนี่ออกมาได้หรือไม่ ยังไงก็สามารถไปหารับชมกันได้นะครับ ส่วนทีมกับโอลิเวียก็ได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบที่พวกเขาต้องการ และหนังก็ตัดจบลงไป ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ